สวัสดีครับ เรามาลองใช้กันนะฮะ Dyson Omniglide นะครับผม คือมันเหมือนไม้ม็อบอะนะครับ อ่ะ เริ่มนะครับ นี่อ่ะเสร็จโป๊ะนะครับ ดูนะ เสร็จแล้วพอตรงซอกนะฮะ เนี่ย เราก็จะแบบหมุนหัวได้นะครับ มือสามารถโยกได้นะครับ ข้อดีคือเนี่ยครับ การที่เขาเบาและสามารถที่จะบิดในทิศทางต่างๆได้นะครับ ซอกซอนเนี่ยโอเคนะฮะ ปิดนะครับ ผมชอบเสียงเนี้ย เดี๋ยวดูนะ ผมชอบเสียงนี้มาก มันจะมีเสียงแบบปุ๊บนะครับ แต่ถ้าอันนี้เป็น max อ่า ต้องกดเปิดก่อนแล้วก็ใช้ได้ ยี่สิบ นาทีนะครับผม ก็จริงๆก็พอแหละนะครับ หรือถ้ายังไงไม่พอซื้อแบตเพิ่มได้นะครับ